กติกาท้าทายรายวัน มีคำถามสองคำถาม และคำถามรอบพิเศษหนึ่งคำถาม หากตอบถูกคำถามรอบปกติสองข้อเข้ารอบเลย แต่ถ้าตอบตอบถูกเพียงหนึ่งข้อ จะมีคำถามรอบพิเศษ ถ้าตอบถูกรอบพิเศษ ก็จะมีโอกาสที่จะเข้ารอบ แต่ถ้าไม่ถูก ก็จะตกรอบทันที
และนี่คือรายการ ที่ไม่ใช่ดิเอาใหม่สามตัวลงและนี่คือการกลับมาอีกครั้งของท้าทายรายวันซีซั่นที่สองครับ
เย้
เย
กลับมาอีกค้รั้ง
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมไอโฟเบียพัฒนภาครับเป็นพิธีกรประจำวันอังคารนี้ครับ และนี่คือท้าทายรายวันในวันซีซั่นที่สองนะครับ การกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ทีสังตายภัยสังคม
นะครับผม
เฮ้ยหยุดร้อย
นะฮะแน่นอนครับว่าในวันนะครับซีซั่นแรกเราทำไปแค่หนึ่งตอนเท่านั้น แต่รอบนี้ครับมาด้วยหลายตอนแน่นอนนะครับ เอาละครับแล้ววันนี้นะครับผมผู้ได้เข้าแข่งขันคนแรกของเทปนี้ก็คือคุณสกายพงศพัฒน์เจริญศรีทองกุลครับ
เย้เอาเอาจัดเพลงของพี่ออฟพงษ์พัฒน์มา
เออให้ไม่ต่อกู
นะฮะสวัสดีคุณสกายครับ
สวัสดีครับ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 
เออนะฮะเอาละครับผมก็เราจะเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะ
กติกาท้าทายรายวัน มีคำถามสองคำถาม และคำถามรอบพิเศษหนึ่งคำถาม หากตอบถูกคำถามรอบปกติสองข้อเข้ารอบเลย แต่ถ้าตอบตอบถูกเพียงหนึ่งข้อ จะมีคำถามรอบพิเศษ ถ้าตอบถูกรอบพิเศษ ก็จะมีโอกาสที่จะเข้ารอบ แต่ถ้าไม่ถูก ก็จะตกรอบทันที
เวลาเรามีจำจำกัดนะฮะ ข้อที่หนึ่งครับ เราจะถามว่า ร่างกายของมนุษย์มีกระดูกกี่ชิ้น หนึ่ง สองร้อยหกชิ้น สอง สองร้อยหนึ่งชิ้น
ยังไงนะครับ
ก็คือร่างกายของมนุษย์มีกระดูกกี่ชิ้นฮะ หนึ่ง
กาย
สองร้อยหกสอง
สองร้อย
สองร้อยหนึ่ง
สองร้อยกับสองร้อยหนึ่ง
โอเคครับสองร้อยหนึ่งนะครับ
เดี๋ยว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 เมื่อกี้ทวนคำตอบว่าคำตอบยังไงนะ
คำตอบก็คือคำตอบก็คือนะฮะสองร้อยหกแล้วก็สองร้อยหนึ่งครับ
สองร้อยหนึ่งสองร้อยสองสองร้อยหกสองร้อยหก
โอเคสองร้อยหกครับและเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
จ้า
โอเคครับขอบคุณที่เฮกันนะครับเรามาคำถามข้อที่สองครับ
เย่
เราจะถามว่า จังหวัดใดปลูก พริกไทยมากที่สุดหนึ่งจังหวัดจันทบุรีสองกาญจนบุรี
ยังไงนะครับ
จังหวัดใดปลูกพริกไทยมากที่สุดหนึ่งจังหวัดจันทบุรีสองกาญจนบุรี
จันทบุรี
โอเคครับจันทบุรีและเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
นั่นไง
แล้วก็ เอาละครับและเราจะจบรายการเพียงเท่านี้เลยนะครับผม
อ่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ครับวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีเดี๋ยวครับ
สวัสดี
ของเราสวัสดีครับ
ครับ สวัสดี